ได้มายืนมาเยือนที่เมืองเหนือที่งามเหลือเนื้อคำที่เล่าขานได้มาพบเจอเธอที่ริมน่านเหมือนสายทานแห่งรักพัดพามาเธอพาฉันท่องไปในความฝันเธอพาฉันเที่ยวเมืองที่งามตาทำให้ฉันรักเธอและรู้ว่าไม่ขอลาจากเมืองน่านแห่งนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษเลยค่ะเราจะพาทุกๆท่านไปพบกับโรงเรียนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ค่ะ คุณครูที่โรงเรียนท่านผู้บริหารและชุมชนนะคะมีการร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะช่วยกันในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนทำอย่างไรที่จะทำให้นักเรียนมีจิตสำนึกในเรื่องของการปลูกป่า ละเลิกในเรื่องของการทำไร่เลื่อนลอยการปลูกข้าวโพดนะคะซึ่ง จากตรงนี้เองทำให้เด็กๆได้คิดค้นขึ้นมานะคะว่าพืชท้องถิ่นเนี่ยจะมีความสำคัญในการสร้างสรรค์ลายผ้าของเขา นะคะขออุบไว้ก่อนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยที่โรงเรียนยังมีเรื่องของต้นไม้ใหญ่แห่งความศรัทธาของคนในชุมชนซึ่งต้นไม้ใหญ่มีความสำคัญอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมเลยนะคะ
จากห้องเรียนสู่ชุมชน จากชุมชนสู่ป่า ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักษ์ป่าน่านอย่างยั่งยืน โครงการรักษ์ป่าน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตอน วัฒนธรรมสร้างอาชีพ เพื่อคนอยู่กับป่าอย่างสมดุล โรงเรียนมัธยมป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันธรรมนีปาคำนะคะ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนมัธยมป่ากลางค่ะ ในเรื่องของการทำผ้าเขียนเทียนนะคะ เราก็จะมีการให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งสถานที่จริงนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ครบกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการ ทำผ้าเขียนเทียน การเขียนลายผ้า การต้ม และการตากผ้านะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ในโรงเรียน จุดมุ่งหมายหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของการ อนุรักษ์ในภูมิปัญญาท้องถิ่น นะคะของชุมชนป่ากลาง เพราะว่าชุมชนป่ากลางเนี่ยค่อนข้างเรื่องของผ้าเขียนเทียนค่อนข้างจะมีความสำคัญมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีการส่งผ่านความรู้รุ่นต่อรุ่น ความรู้เหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ อย่างน้อยเยาวชนของเราได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่เป็นบรรพบุรุษเราได้รับสืบต่อกันมา ในเรื่องของผ้าเขียนเทียนตัววัสดุในดั้งเดิมเองนะคะ เราก็เป็นสิ่งที่คัดสรรจากธรรมชาตินะคะ แม้แต่ว่าตัวคลามที่มันเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าต้นคลาม ก็จะเป็นกระบวนการที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆ
ผมนายนิคมพลทิพย์ ผู้ในการโรงเรียนมัธยมป่ากลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด สำหรับแนวทางของโรงเรียนนั้น ก็คงจะต้องดำเนินการนะครับในเรื่องของหลักสูตรรักป่าน่านนี้ต่อไป เช่นการจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนมีความรู้ด้านอาชีพที่มีความหลากหลาย นะครับเนื่องจากว่าในชุมชนตำบลป่ากลางนี้มีวัฒนธรรมแล้วก็มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ คือท่าผ้าเขียนเทียน ซึ่งก็ได้เห็นอยู่ตรงนี้
โรงเรียนของเราก็จะมีเพจในการที่จะนำสินค้าของนักเรียนที่เราจัดทำไม่ว่าจะเป็นชุดเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้าค่ะมีเพจที่จะขายเป็นการขายออนไลน์นะคะแล้วก็แสดงบูธตามงานต่างๆนะคะเช่น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็จะมีบูธของการการแสดงสินค้าของโรงเรียนของเราด้วย โรงเรียนของเรามีความแปลกและแตกต่างเนื่องจากว่ามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ม้งเมี่ยนลัวะคนเมืองชาติพันธุ์เหล่านี้ก็คืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขซึ่งโรงเรียนของเราก็จะมีต้นต้นโพต้นนี้ค่ะซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ที่จะเป็นศูนย์รวมของโรงเรียนเราไม่ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆที่ เป็นการรวมตัวของนักเรียนจำนวนมากเราก็จะใช้ลานโพตัวนี้ เป็นศูนย์รวมในการทำกิจกรรมเพราะต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นเหมือนร่มโพร่มไทรของโรงเรียนเราอะนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยวก็จะมีบริเวณที่เราจะไปปลูกทุกๆปีนะคะอยู่ด้านหลังอยู่บริเวณสนามหน้าโรงเรียนซึ่งก็จะมีการมาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำนักเรียนเหล่านี้ไปปลูกต้นไม้กันค่ะ เราต้องมีความเข้าใจว่าในชาติพันธุ์และในตำบลของเราเนี่ยการที่นักเรียนจะไปเรียนต่อ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยดังนั้นถ้านักเรียนเรียนจบถึงแม้ว่าจะเป็นระดับขั้นพื้นฐาน เราก็สามารถนำทักษะที่โรงเรียนได้ได้ส่งต่อได้ให้เรียนรู้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้แต่ด้วยความที่ คน ที่เขาทำอะค่ะเขามีความรู้แบบดั้งเดิมมา เราจะทำยังไงให้มันมีความแปลก แตกต่างแล้วก็มีความทันสมัยเราก็เพิ่มกระบวนการเกี่ยวกับการออกแบบชุดที่มันสามารถนำมาใช้ได้กับกิจวัตรประจำวันของเราได้ชุดที่โมเดิร์นส่งต่อให้กับผู้คนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะเดิมทีการที่จะใส่ผ้าเขียนเทียนเขาก็มักจะใส่ในในกิจกรรมประจำพิธีกรรมของเขาแค่นั้นเองแต่เมื่อนักเรียนนำรูปแบบผ้ามาพัฒนามากยิ่งขึ้นรูปแบบมันก็จะมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ครับการที่โรงเรียนได้เสริมสร้างทักษะอาชีพในการทำเครื่องเงินทำเรื่องผ้าเข็นเทียนพวกนี้จะทำให้ นักเรียนแต่ละคนได้มีรายได้เข้าตัวเองและ ไปแบ่งปันข้อมูลให้กับ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวได้เป็นการลดการทำเกษตรเชิงเดี่ยวซึ่งจะทำให้เป็นการทำลายธรรมชาติอีกทางหนึ่ง
เมื่อเราได้รู้จักทักษะอาชีพแล้วนะคะ แล้วก็จะสามารถหารายได้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาติ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน จากการสร้างสรรค์ลายผ้า จากการสร้างสรรค์สี จากพืชท้องถิ่น ทำให้เกิดดีไซเนอร์น้อยขึ้นมานะคะ เป็นนักแบบน้อยๆ ที่มีการสร้างสรรค์การออกแบบชุด จากที่เป็นชุดพื้นเมือง กลายเป็นชุดที่เป็นทันสมัย เด็กๆทุกคนสามารถผลิตผลงานออกมาแล้วก็ออกขายทางออนไลน์ได้นอกจากนั้นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนนี้ยังสอนให้เขาได้มีอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ชุมชนเข้ามาใช้ภูมิปัญญาของตัวเองในการส่งเสริมโรงเรียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกว่าเมื่อท้องอิ่ม เขาก็สามารถที่จะพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจนำไปสู่ในเรื่องของจิตใจที่จะ รักษาสิ่งที่เกิดประโยชน์กับในชีวิตประจำวันของเขาค่ะตอนต่อไปนะคะ เป็นตอนที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จะกลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันอยู่ที่นั่นคิดถึงภาพวันวานวันที่ฉันได้พบกับเธอ กลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันเฝ้าแต่เพ้อคิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน คิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน